วันนี้เรามากินโอวัลตินกัน
ครับ
เราจะมาทายกันว่าอันไหนคือของแบรนด์ไหนฮะ เราจะมีแบรนด์แรกคือโอวัลตินสมาร์ท อันนี้ราคา สิบสอง บาท มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร
อืมอืม
อันนี้
แพ็คใหม่
ไมโล
อืม
ราคา สิบสอง บาทเหมือนกัน หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร
อืม
อันนี้โอวัลตินปกติ ราคา สิบสอง บาท หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรเหมือนกัน
อืม แคลเซียมสูงทุกอันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววิธีการนะคะ เราจะให้กวินชิมแบบปิดตาเนาะ เราไม่ให้รู้ว่าเป็นยี่ห้อไหนและดูว่ารสชาติไหนมันจะอร่อยที่สุด
อันแรกอยู่ตรงไหน
<laughs>
อันแรกอยู่ไหน
ขยับ รสนี้รสแรกนะ อันที่สองครับ อืมมีขยักต่างกับอันแรกยังไงไหม
อันนี้หวานกว่า
อ๋อ นี่หวานกว่า ต่อไปอันที่สาม คืออันนี้ ต้องเขย่าด้วยนะ จึ๊บ อ่า โอเค นี่มึง
อยู่ไหนวะ
โอเค มีพยักหน้าด้วย อ่ะ
โอเค
ให้คะแนนครับ
อันที่สองอร่อยสุด
โอ้ อันที่สองอร่อยสุด แล้วอันที่หนึ่งกับอันที่สามเป็นไง
อันที่หนึ่งมันจะมีกลิ่นของข้าว
ข้าวเหรอ ถ้า
เหมือนมันมีกลิ่นหอมๆอ่ะ
หอมหอมใช่ไหมมันจะหอม
แต่มันจะหวานน้อยกว่าอันที่สอง
อ๋อ
ซึ่งโอเค แต่อันที่สามมันจะอ่อนที่สุด
อืม รสอ่อนที่สุด ไม่เข้มข้นเลย
ใช่มันจะไม่ค่อยเข้ม ไม่เข้มแต่มันก็กลิ่นเหมือนกับอันที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ และ และถ้า อ๋อ กลิ่นเหมือนอันที่หนึ่งใช่ไหม มีแบบ กลิ่นมันใช่กว่า แล้ว แล้วถ้าเทียบกับเมจิที่กวินชอบมากที่สุด คือวันนี้เราหาซื้อเมจิไม่ได้เนาะ เมจิรส ช็อกโกแลตมอลต์ ถ้าอันไหนดูใกล้เคียงที่สุดกับช็อกโกแลตมอลต์ที่กวินชอบ
ผมชอบอันที่ มอมันจะมีกลิ่นของข้าว ผมให้อันที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อันที่หนึ่งจะคล้ายกับ
แต่ผมชอบอันที่สองที่สุดเพราะมันจะเข้ม
อ๋อ อันที่สองมันจะเข้มข้นกว่า อันนี้มาแทนเมจิมอช็อกโกแลตมอลได้เลยไหม ถ้าสมมุติไม่มีเมจิช็อกโกแลต
ยังไม่ได้เพราะเมจิมันจะแบบมันไม่ค่อยเข้มขนาดนี้เพราะ ถ้ามันมันคือผมก็ชอบเข้มนะแต่เข้มที่มันมีกลิ่นของนมมากกว่านี้
อ๋อ
แต่อันนี้คือแบบกลิ่นช็อกโกแลตมันจะพุ่งเลย
อ๋อ มันเข้มข้นแบบช็อกโกแลตพุ่งเลยใช่ไหมอันที่สองนี่
แต่มันอยากให้มันมีกลิ่นของละมุนนม
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตพุ่ง
อ๋อ
อย่างเดียว
โอเคสรุปว่าเดี๋ยวเราเรียงลำดับนะ ตัวนี้มาเป็นคะแนนอันดับหนึ่งแล้ว อันที่หนึ่งกับอันที่สามกวินให้ให้อันไหนมากกว่ากันครับ
อันที่หนึ่งอร่อยสุด
หนึ่งโอเค
อร่อยอร่อยลองมาจากเอง
โอเค อันนี้อันดับหนึ่งอันนี้อันดับสองและอันนี้อันดับสาม
แต่แต่
จริงไหม ลองลุ้นดูซิให้ทายว่าอันดับหนึ่งที่กวินเลือกคือยี่ห้ออะไร
โอวัลติน
ไม่
โอวัลตินสมาร์ทเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
ฮะจริงดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ลองกินอีกทีนึงว่าอันนี้ยังเป็นอันที่หนึ่งในดวงใจของกวินที่ทายเมื่อกี้ใช่ไหมอ่าใช่
อ๋ออันที่หนึ่งในดวงใจ อ๋ออันที่หนึ่งในดวงใจไมโล
อ๋อทำไมรู้ว่า
อันนี้นึกว่าอันที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่ง
อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ คือเบอร์สองที่กวินชอบเนาะ แต่เป็นที่หนึ่งในดวงใจกวิน คือรสนี้ไหม
รู้เลยคือไมโล
อ๋อเหรออ๋อ ใช่เลยมันคือไมโลล่ะกวินตอบถูกแล้วส่วน ลองลงมาที่กวินชอบลองลงมานะคือตัวนี้นะคะ ให้ทายว่าเป็นโอวัลตินสมาร์ทหรือโอวัลตินเฉย
ขอกินก่อน สมาร์ท
ๆเอ้ยถูกอีกแล้วว่าเก่งอ่ะและอันนี้คืออันสุดท้ายกลิ่นมันจะเหมือนกันใช่ไหมโอวัลตินอ่ะ มันจะแตกต่างจาก จากไมโลเลยใช่ไหมเวลากิน เพราะกวินบอกว่ากลิ่นของสมาร์ทกับ กับโอวัลตินธรรมดารุ่น original เหมือนกันเลย อืม
อ่า
ทำไมหยิบถูกล่ะ <laughs> ว่าตกลงเห็นหรือไม่เห็น <laughs> เอาปิดคลิป
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ปิดคลิปแต่เราเรา blind จริงๆนะเรามองไม่เห็นนะกวินไม่มองจริงนะเมื่อกี้เออ โอเคไมโลสปอนเซอร์มาด้วยค่ะ <laughs> อร่อยเด็กชอบ แต่ใส่เสื้อสีสีโอวัลตินมากเลยค่ะ
อืม
จริงๆชอบทุกอันเลยอร่อยหมดเลย
อืม